อันนี้เราจะพูดถึงประเด็นที่สองแล้วนะที่ฉันจบประเด็นแรกนะคะประเด็นที่สองคือประชากรต่างชาติในประเทศไทยมีใครบ้าง ในประเทศไทยเนี่ยประชากรต่างชาติเนี่ยคนข้ามชาติชนกลุ่มน้อยชาวเขาชนเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์คนมีปัญหาสถานะบุคคลหรือว่าผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรเนี่ยอันนี้คือ คือประเด็นซึ่งหลายท่านในห้องนี้อาจจะคุ้นเคยนะคะ เราดูเรื่องคนต่างด้าวกับคนต่างชาติก่อนคำว่าคนต่างด้าวเนี่ย เป็นภาษาไทยที่คนไทยสร้างขึ้นซึ่งดิฉันเข้าใจว่าเข้าใจเอาเองอาจจะผิดก็ได้นะคะเพราะว่าเวลาเขาใช้คำว่าคนต่างด้าวเขาจะวงเล็บว่า aliens aliens เนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะหมายถึงมนุษย์ต่างดาว คือที่มาจากโลกอื่นนะคะ เรามาเรียกเป็นต่างด้าวนะคะคือจริงๆแล้วมันด้าวเนี่ยมันแปลว่า จริงๆก็แปลว่าต่างเมืองนะคะคนต่างด้าวเท้าต่างเมืองอะไรเงี้ยมันมีความหมายภาษาไทยคือคนที่มาจากเมืองอื่นๆแต่มันเป็นภาษา หนึ่งค่อนข้างคนฟังแล้วมัน ภาษาที่มันมีความหมายนะคนก็จะฟังรู้สึกมันไปไปทางลบนะคะในขณะที่ในกฎหมายไทยเนี่ยจะบอกว่าคนต่างด้าวคือ คนไม่มีสัญชาติไทย นะคะนี่ในในในกฎหมายไทยมันกวนมากเพราะเนื่องจากว่าเรามีคนจำนวนมากเกิดในประเทศไทยอยู่ในประเทศไทยไม่เคยย้ายไปไหนเลย กลายเป็นคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องเข้าไปตกอยู่ในสถานะตามพรบคนเข้าเมืองกลายเป็นคนเข้าเมืองผิดกฎหมายกูไม่เคยออกจากเมืองเลยอ่ะ คือเกิดมาแล้วก็โตเรียนหนังสือที่นี่ภาษาอื่นก็อาจจะพูดไม่ได้ถ้าเป็นคนชาติพันธุ์อาจจะพูดภาษาท้องภาษาเผ่าพันธุ์ของตัวเองได้แล้วก็พูดภาษาไทย ก็กลายเป็นคนผิดกฎหมายนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งซึ่งเข้าใจเป็นประเด็นของหลายท่านคุ้นเคยในที่นี้นะคะอันนี้ในทาง มิติทางประชากรศาสตร์เนี่ยคนต่างชาติก็จะหมายถึงคนซึ่งย้ายถิ่นจากประเทศอื่นเข้ามาในประเทศไทย นะคะในประเด็นทางประชากรศาสตร์เนี่ยเราก็ต้องพิจารณาว่าจะอยู่นานเท่าไหร่จะถึงว่าเป็นผู้ย้ายถิ่นข้ามชาติยกตัวอย่างเช่นนักท่องเที่ยว ทัวริสต์เนี่ย ถ้าในแง่ของประชากรศาสตร์เนี่ยเขาไม่นับ ว่าเป็นผู้ย้ายถิ่นเพราะว่ามาปุ๊บไม่นานก็ไปใช่ไหมฮะแต่ข้อเท็จจริงคือมันมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก มาแล้วอยู่นานหรือมาแล้วไม่ไปเลยก็มีอย่างเช่นคนไทยถือวีซ่านักท่องเที่ยวไปอเมริกาอย่างเพื่อนดิฉันเนี่ย ไปแล้วอยู่เลยสี่สามสี่สิบปี เป็นต้นอย่างนี้นะคะแต่ว่าในเชิงประชากรศาสตร์เนี่ยเขาไม่นับ แต่ดิฉันเนี่ยเวลาทำงานพวกนี้ดิฉันเป็นคนเริ่มต้นบอกว่ามันเราต้องคิดเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องคนต่างชาติเนี่ยในเชิงวิชาการก็ต้องมาดูว่าหนึ่งผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมาย สองเข้ามาทำไมนี่คือเข้ามาทำงานเข้ามาเพราะแต่งงานหรือเข้ามาตามข้อตกลงสัญญาต่างๆเช่นพวกทูตเนี่ยก็เข้ามาเราก็จะไม่นับว่าพวกนี้เป็นผู้ย้ายถิ่นเหมือนกัน นะคะ ทีนี้ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเราดูแล้วประเภทของประชากรต่างชาติในประเทศไทยนะคะ ถ้าผิดเดี๋ยวอาจารย์แหววมาเสริมได้คือดิฉันเนี่ย ในเชิงกฎหมายแล้วก็แพ้อาจารย์แหววนะคะก็ต้องซีโรราบท่านนะคะคนต่างชาติที่มาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยถือใบสำคัญประจำคนต่างด้าวเนี่ยมีสิทธิ์อาศัยอยู่ในประเทศไทยถาวรส่วนใหญ่ถูกนับจดในทรสิบสี่ นี่คือพ่อแม่ดิฉันนะก็คือมาจากประเทศจีน นะคะแล้วก็เข้ามาแล้วก็ยัง ถูกนับคือว่ามีชื่ออยู่ในทะเบียนทรสิบสี่นะคะ คนจำนวนนี้เนี่ยมีน้อยลงเรื่อยๆเพราะเนื่องจากว่ากฎหมายไทยเนี่ย ไม่ เคร่งครัดในการที่จะขออนุมัติให้คนต่างชาติมามีถิ่นที่อยู่ถาวรในประเทศไทยคนพวกนี้จะต้องถือใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าวแล้วต้องไปรายงานตัวกับตำรวจเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยนะคะทุกๆปีคือต้องไปต่อนะคะ คนกลุ่มนี้นี่มีน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะเนื่องจากว่ารัฐบาลไทยกำหนดเลยว่า คนแต่ละสัญชาติมาจากแต่ละประเทศเนี่ยจะให้โควต้าไม่เกินปีละหนึ่งร้อยคนในการที่จะขอ มีถิ่นที่อยู่ถาวรในประเทศไทยซึ่งภาษาอังกฤษจะเรียกว่า permanent residence นะคะก็คือว่ามาอยู่ประจำที่นี่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นจำนวนคนเนี่ยจะน้อยลงดิฉันทำเรื่องนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เนี่ยคนกลุ่มนี้มีอยู่ประมาณ สามสี่ แสนตอนนี้เหลือประมาณ สองแสน กว่าเพราะว่า อีตายหมดแล้วอ่ะ คือส่วนใหญ่เป็นคนจีนนะคะแล้วก็รองลงมาเป็นอินเดียกลุ่มที่สามคืออังกฤษ ก็แก่ตายแก่ตายไปหมดไอ้ที่ยังเข้ามาเพิ่มก็มีแต่น้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มนี้จะได้สิทธิพิเศษถ้ามาในอดีตนะได้สิทธิในการทำงานตลอดชีพหมายถึงได้ใบอนุญาตทำงานตลอดชีพแต่อย่างที่บอกนะคะน้อยลงไปเรื่อยๆกลุ่มที่สองคือประชากรพื้นที่สูงและชนกลุ่มน้อยนะคะหรือชนชาติพันธุ์เนี่ยซึ่ง ตอนนี้กระทรวงมหาดไทยก็บอกว่ามีประมาณสิบเก้ากลุ่มเนี่ยนะคะ อันนี้อยู่มานานแล้วแล้วรอลงรายการสัญชาติไทยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ ถูกนับจดในทรสิบสามแล้วก็ถือบัตรสีซึ่งเป็นบัตรเดิมนะคะตอนนี้ก็ออกบัตรใหม่กันแต่เข้าใจว่ายังออกกันได้ไม่หมดนะคะตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กลุ่มที่สามคือเข้าเข้าเมืองมาทำงานถูกกฎหมายนะคะกลุ่มที่สี่ก็คือที่เรารู้ก็คือแรงงาน ระดับล่างที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะอันนี้ประมาณครึ่งหนึ่งดิฉันประมาณการเองว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยถูกนับจดคือมารายงานตัวในทรสามสิบแปดทับหนึ่ง ท่านจะเห็นว่ามันมีทรสิบสี่ทรสิบสามทรสามสิบแปดสมัยก่อนดิฉันก็เงงนะคะแต่มันมีดิฉันมาจับ จับทริคได้นิดหนึ่งว่าทรนี่มันมาจากทะเบียนราษฎร และไอ้เลขเวรกรรมพวกนี้มันเป็นเลขตามมาตรา พันทรสิบสี่เนี่ยก็ไปดูว่ามาตราสิบสี่ว่าไงทรสิบสามไปดูมาตราสิบสามว่าไงทรสามสิบแปดทับหนึ่งก็ต้องไปดูมาตราสามสิบแปดวรรคหนึ่งแต่ยังมีทรสามสิบแปดกไก่อีกนะคะ ซึ่งไม่รู้อีกหน่อยจะมีขอไข่ขอควายอะไรแบบไม่รู้อันนี้ก็คนแรงงานเนี่ยก็จะถูกนับจดไว้ในทรสามสิบแปดทับหนึ่งนะคะ คนไร้รัฐผู้หรือผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรอันนี้เป็นกลุ่มซึ่ง ทางอาจารย์แหววก็ดี คุณเตือนใจก็ดีนะช่วยกันต่อสู้จนเริ่มมีการสำรวจนะคะแล้วก็ได้เลขขึ้นต้นเลขศูนย์ ผู้พลัดถิ่นผู้ลี้ภัยจากประเทศพม่าและประเทศอื่นๆตอนนี้เนี่ยมันมีแต่ผู้ลี้ภัยมาจากประเทศพม่ามีประมาณถ้าตัวเลขของสมช.บวกกรมการปกครองมีประมาณแสนหนึ่งแต่ถ้าเป็นตัวเลขของคนที่อยู่ในค่ายจริงๆเนี่ยมีประมาณแสนสี่ นะคะ ก็คือมีการนับจดไว้ถ้ามีการนับจดไว้ ตัวเขาจะมีเลขประจำตัวสิบสามหลักขึ้นต้นด้วยศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มีกลุ่มนี่นะคะ กลุ่มแรงงานและผู้ติดตามจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยถ้านับจดในทรสามสิบแปดทับหนึ่งเขาจะได้เลขประจำตัวสิบสามหลักขึ้นต้นด้วยศูนย์ ศูนย์ คนซึ่งไม่มีสถานะทางทะเบียนหรือคนไร้รัฐเนี่ยถ้ามีการสำรวจแล้วจะได้ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ถ้าเป็นคนลี้ภัยจะได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ นะคะก็มีเป็นเป็นการให้ตัวเลขใหม่ นักเรียนต่างชาตินะคะอันนี้รวมลูกหลานของหนึ่งถึงหกและคนต่างชาติกลุ่มอื่นๆเช่นพวกทูเทอร์อะไรเนี่ยนะคะดิฉันลืมบอกไปว่ากลุ่มที่สองเนี่ย ที่มีการนับจดในทรสิบสามเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะได้เลข ขึ้นต้นสิบสามหลักด้วยเลขหก ในกรณีคนซึ่ง ไม่ได้เกิดในประเทศไทยแต่ฉันเข้าใจว่าจำนวนหนึ่งจะเกิดในประเทศไทยแต่เขาสำรวจรุ่นแรกเขาให้เลขหก จากนั้นเนี่ยลูกหลานของคนที่ขึ้นต้นด้วยเลขหกเนี่ย จะได้เลขประจำตัวขึ้นต้นด้วยเลขเจ็ดนะคะ ก็งงไหมคะอันนี้คือวิธีการจัดการของประเทศไทยโนว์ฮาวประเทศไทยนะคะ อันนี้บุคคลที่ตกอยู่ในสถานะไร้รัฐหรือไร้สัญชาติเนี่ย จะหมายถึงใครบ้างก็คือหมายถึงคนที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนบุคคลใดๆเลย ใครก็ตามที่เกิดมาแล้วตกหล่นอย่างเมื่อกี้เราพูดเรื่องการเกิดแล้วไม่ได้มีการแจ้งเกิดตกหล่นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับลูกหลานคนไทยก็ได้นะคะก็จะกลายเป็นคนไม่มีสถานะทางทะเบียน คนสัญชาติไทยที่ถูกบันทึกว่าเป็นคนต่างด้าวในทะเบียนราษฎรไทยนะคะก็จะถือว่าเป็น เข้าข่ายคนไร้สัญชาตินะคะคนต่างด้าวในทะเบียนราษฎรไทยรวมคนที่เกิดในประเทศไทยและเกิดนอกประเทศไทยแรงงานข้ามชาติและกลุ่มผู้ลี้ภัยอันนี้เป็นคนซึ่ง อาจจะถือได้ว่าเข้าข่ายในฐานะไร้รัฐหรือไร้สัญชาตินะคะ คราวนี้ความหมายอันนี้เอาเมื่อกี้คือความหมายของผู้มีปัญหาสถานะบุคคลนะคะโทษที ต่อไปเป็นการจัดระเบียบชนกลุ่มน้อยในประเทศไทยนะกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเรามี ประกาศของกระทรวงมหาดไทยปีสองห้าสี่เจ็ดนี่คือทั้งหมดดิฉันลอกมาจากเขาเลยว่ามีทั้งหมดกี่กลุ่มนี่คือที่ลอกมาจะไม่ขออนุญาตอ่านนะคะแต่จำนวนหนึ่งจะเป็นผู้ซึ่งมี เชื้อสายไทยเช่น คนที่เกาะกงนะคะเขาก็จะเรียกว่าผู้อพยพเชื้อสายไทยจากจังหวัดเกาะกง หรือคนซึ่งทางใต้ที่มาจากประเทศพม่าก็จะมีผู้พลัดถิ่นสัญชาติพม่าเชื้อสายไทยอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเป็นกลุ่มซึ่งเป็นคนไทยแต่ว่าไปอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วพอกลับเข้ามาก็กลายเป็นคนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมาย อันนี้เข้าใจว่ามีพรบต่างหากออกมาเขาต่อสู้เดินขบวนกันที่เดินสายตามถนนขึ้นมาเมื่อเมื่อเดือน เดือนเอ่อ ปลายปลายปีที่แล้วนะคะที่เขาเดินขบวนขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือคนไร้รัฐไร้สัญชาติไร้รากเหง้าเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่มีนโยบายนะคะแต่จากการทำงานของกลุ่มอาจารย์แหววกลุ่มคุณเตือนใจนะคะและมีข้าราชการระดับสูงของสภาความมั่นคงแห่งชาติ แล้วรวมทั้งพรรคในขณะนั้นพรรคการเมืองในขณะนั้น เราก็สามารถผลักดันสิ่งซึ่งเราเรียกว่ายุทธศาสตร์การจัดการปัญหาสถานะและสิทธิบุคคลขึ้น เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็มีการสำรวจคนที่ไม่มีสถานะบุคคลซึ่งว่าจะให้เลขศูนย์เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงเดือนมิถุนายน สองห้าห้าสาม ตัวเลขนี้ที่ฉันได้มาจาก กรมการปกครองนะคะบอกชื่อก็ได้ได้มาจากคุณวินัทเนี่ยนะคะเราได้ตัวเลขรวมทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่น ดิฉันเข้าใจว่าตัวเลขอาจจะเพิ่มขึ้นถ้ามีการสำรวจเพิ่มนะคะส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้เนี่ยซึ่งเป็นคนไร้รัฐหรือไร้สัญชาติเนี่ยจะอยู่มากที่สุดในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ตากกาญจนบุรีและแม่ฮ่องสอนนะคะ ประเทศไทยไม่มีผู้ลี้ภัย อันนี้ตาม สิ่งซึ่งรัฐบาลไทยบอกเพราะเนื่องจากว่ารัฐบาลไทยไม่รับรองอนุสัญญาที่เกี่ยวกับผู้ลี้ภัยเราถือว่าคนลี้ภัยทั้งหมด เป็นผู้หนีภัยสงคราม แล้วก็ที่พักพิงเราก็ไม่เรียกว่าค่ายเราเรียกว่าเป็นที่พักพิงชั่วคราว นะคะหมายถึงว่าถ้าเมื่อไหร่สงครามสงบก็ให้ออกไป ขณะนี้เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจำนวนหนึ่งอยู่ประเทศไทยมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะจำนวนหนึ่งแต่ว่าที่ยังมียิงกันอะไรก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยรัฐบาลไทยถือว่าเป็นผู้หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายเหมือนกันแต่เรียกว่าเป็นคนพลัดถิ่นนะคะคือคนหนีภัยจากการสู้รบอันนี้ ให้อยู่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ คราวนี้จำนวนทั้งหมดที่ดิฉันทำมา ล่าสุดคือเอาตัวเลขมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย เรามีแรงงานไทยไอ้แรงงานข้ามชาติเลขสิบสามหลักที่เมื่อกี้บอกขึ้นต้นด้วยศูนย์ศูนย์ สองล้านสี่แสนแปดหมื่นกว่าคน ท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะจดทะเบียนมันล้านกว่าคนแต่จริงๆแล้วก็คือตัวเลขสะสมนะคะเพราะเรามีการจดทะเบียนอย่างนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เรามีแรงงานในนี้เห็นไหมฮะแรงงานนำเข้า เอ็ม โอ ยู จากลาวและเขมรปัจจุบันมีพม่าด้วย คำว่า เอ็ม โอ ยู ในที่นี้คือข้อตกลงระหว่างรัฐสองรัฐนะคะ ในการที่จะเอาคนงาน จากประเทศพม่าไอ้ประเทศลาวประเทศเขมรเข้ามาแรกๆมีแค่สองประเทศตัวเลขที่ท่านให้มาเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยมีเฉพาะประเทศลาวและเขมรแต่ปัจจุบัน มีพม่าเข้ามาที่ฉันเข้าใจว่ายังไม่ถึงหมื่นคนจะเกือบเกือบหมื่นแล้วนะคะก็มีมีอันนี้เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยจะเข้ามาถูกกฎหมาย มีพาสปอร์ต มีวีซ่าถูกต้องเข้ามาทำงาน ประเด็นคือกลุ่มซึ่งถูกกฎหมายนี้ ตำรวจก็ยังจับเพราะคิดว่าผิดกฎหมายนะคะตำรวจไทยก็สามารถจะทำทุกเรื่อง เอ่อ เอ่อได้นะคะอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ เรามีชนกลุ่มน้อยเลขสิบสามหลักที่ขึ้นต้นด้วยเลขหกที่ยังไม่ได้สัญชาติไทยคือประมาณ สองแสนสามหมื่น เรามีคนซึ่งเป็นลูกของเลขหกเมื่อกี้นะคะที่เกิดในประเทศไทยและยังไม่ได้สัญชาติไทย หกหมื่นเก้าหมื่น เรามีคนไร้รัฐเมื่อกี้นะคะเลขสิบสามหลักขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์เนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่น เรามีผู้ลี้ภัยเนี่ยที่ขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์ที่บอกเมื่อกี้เนี่ยนะคะแสนกว่าคนแต่ดิฉันบอกแล้วถ้าตัวเลขค่ายจริงๆมีแสนสี่ ไม่เอาเลยเนาะเอาไปเลยไม่กิน นะคะเพราะฉะนั้นรวมตัวเลขทางการที่ต้องพูดว่าทางการก็คือเป็นตัวเลขที่รัฐบาลไทยรับรองเรามีคนเหล่านี้สามล้านหนึ่ง นะคะอันนี้คือตัวเลขล่าสุด ก็ยังไม่ได้ล่าสุดจริงเพราะว่าตอนที่ฉันได้ตัวเลขมาคือเดือนมิถุนายน สองห้าห้าสามนะคะ ก็ต้องขอบคุณทางกรมการปกครองที่ให้ตัวเลขพวกนี้มา อันที่จริงดิฉันทำพีระมิดประชากรไว้ด้วยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอามาเสนอในที่นี้นะคะเพราะฉะนั้นท่านดูอย่างนี้ ประชากรไทยวัยแรงงานเนี่ยเรามีสี่สิบสามล้านคน ประชากรข้ามชาติเมื่อกี้เนี่ยนะคะ สามจุดหนึ่ง ล้าน เพราะฉะนั้นสัดส่วนประชากรข้ามชาติต่อประชากรไทยในวัยแรงงาน เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หมายถึงขณะนี้เรามีสัดส่วนนะคะแต่ว่าถ้าเรานับเอาคนที่เป็นเลขหกเลขเจ็ดออกไม่เกี่ยวกันเนี่ยเราก็จะได้สัดส่วนแรงงานข้ามชาติจริงๆเลย หกเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้เรามีแรงงานข้ามชาติเนี่ยแรงงานข้ามชาติส่วนใหญ่เป็นคนอยู่ในวัยแรงงานนะคะเพราะว่าคนแก่ก็ไม่มาแล้วค่ะคนที่เกินหกสิบอะไรเงี้ยถึงมาอาจจะไม่มีคนจ้างงาน แต่จะมีคนแก่ที่เป็นแรงงานข้ามชาติอยู่ไหมขณะนี้มีไหมมีก็คือคนที่เข้ามาทำงานแล้วอายุมากจนมากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้มีนะคะ ก็สรุปก็คือว่ามันเป็นสัดส่วนที่มีความหมายและมีความสำคัญทางเศรษฐกิจทางสังคมทางวัฒนธรรมต่อประเทศไทยมาก คือเรามีสัดส่วนของผู้ซึ่ง เป็นประชากรข้ามชาติเนี่ย เจ็ดจุดสอง นะคะถ้าเข้าลบแล้ว หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือพวกที่มีปัญหาสถานะบุคคลเมื่อกี้ที่พูดคือคือกลุ่มชนกลุ่ม